อีกสองคนเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารนำกันประมาณ 5 คน ได้หลายเติบอยู่ ให้เงินให้คำ สะแนม สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับรถที่ช่องน้องรจนาล้องชานอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิกลับล้องชานแล้วเด้อเนาะทุกคน หลังจากที่บ่ได้กลับโดนเนาะ ตอนนี้ก็กำลังห้างเครื่องเนาะทุกคน จะกลับประมาณทิตย์หนึ่งแล้วก็สิกลับมาเวียงอีกเนาะ ตอนนี้ก็กำลังห้างเครื่องเนาะ ถ้าเขาเจ้ามาฮับอยู่ ให้เขาเจ้ามาฮับอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดหั้นนะ แล้วบ่มีรถคิวแล่น พอดีอ้ายอันนี้ลาวไปๆ มาๆ ล้องชานเวียงจันทน์ ก็เลยว่าให้ลาวมาฮับเนาะ กะค่ารถกะ 220,000 เนาะทุกคน จากที่ 50,000 กลายมาเป็น 220,000 เนาะ เพราะว่าลาวต้องมาฮับน้องรถอยู่เฮือน ถ้าสิให้ไปอยู่คิวรถก็บ่มีผู้ไปส่งเนาะ ก็เลยว่าให้ลาวมาฮับอยู่เฮือนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เกียมเครื่องแล้ว ประมาณว่าสิกลับแต่วันจันทร์ละ พอดีว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค สื่อสารกันบ่เข้าใจเนาะทุกคน ก็เลยว่ามื้อนี้ก็สิให้กลับแท้ๆ ละ เพราะว่าบ่กลับมื้อนี้ก็สิบ่ได้กลับแล้วเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องรถเกียมเครื่องก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่นมาฮับแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิออกเมือแล้วเนาะทุกคน อีกสองคนเด้ซะ
อยู่ใกล้ของบ้านอ้ายลูก
ตอนนี้กะเพิ่นมาฮับแล้วเนาะ เดี๋ยวกะสิออกไปแล้วเนาะทุกคน
ออกทางนี้ได้บ่
เออ ได้ ออกไปนี่เลย
เมือเวียง อยากไปเล่นวังเวียงก็ไปได้เด้อ เฮามีคิววังเวียงคือกันเด้อ
อันอยู่ล้องชานนะวะ
บ่ อยู่พี้นะ
เออ อยู่เวียงนี่ติ
เอาไปถ่ายภาพถ่ายหยัง
เออ
ไปก็แล่นสายวังเวียง นักท่องเที่ยวบ่ อันอยากไปหลาย บ่อยากเอารถตัวเองไป
เออ เหมาไปเท่าไหร่ล่ะ
ขึ้นกับเฮาไป คือหลวงพระบางนี่ไปจักมื้อ
เออ
จักคืน
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ว่ากัน บัดนี้กินอยู่เด้ กินเองบ่ หรือว่ากินนำลูกน้อง
เออ
นี่เราต้อง หรือค่าป้าพักนี่ให้อ้ายต้องเช่าเองบ่ ต้องคิดรายตัวนี้ ต้องได้เว้าตัวนี้ เพราะว่าเอาไปละ ต้องมีค่าบ้านพัก ค่ากินอยู่
เออ
แล้วมาค่ารถอีก น้ำมันรถเด้ ของอ้ายใส่เอง
ตอนนี้ก็ขี่รถออกมาได้โดนเติบแล้วเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกจากนอกเวียงเนาะ เนื่องจากว่ารถของอีกคันหนึ่งหั้นนะ มันมีปัญหา เราก็เลยมาเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาคันที่สองแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้ออกจากเวียงจันทน์เนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมง 20 นาทีนะคะ หลังจากที่ออกมาแต่เฮือนตั้งแต่ 9 โมงแล้วเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่ได้ฮอดไสเลย ตอนนี้ก็ฝนก็ตกเนาะ เดี๋ยวถ้าอีกจักหน่อยก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารนำกันประมาณ5คนเนาะ พี่ได้นั่งหลังสุดเนาะ <laughs> เมื่อกี้ได้นั่งทางหน้าเมื่อกี้ได้มานั่งหลังสุด นี่นะคะ เขาก็นั่งห่างๆกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบคนบ่หลายเขาก็สามารถนั่งห่างกันได้ เดี๋ยวรถจะออกละ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ล่องซานเลยเนาะทุกคน เพราะว่าระหว่างทางน้องรถอาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ล่องซานบัดเดียวเลย น่าจะให้น้องลีมารับเนาะเพราะว่า มีไห่แด่มีเครื่องอีหยังหลายๆอย่างอ่ะ ตอนนี้ฮอดล่องซานแล้วมีแต่ถ้าอีกจังไรก็สิฮอดคิวรถแล้วเนาะ ตอนนี้ฮอดตลาดใหม่แล้ว
อ๋อ
น้องลีมารับเนาะ
ตาต่อรถตัวเนาะ
น่าจะอยู่ทางในคิว
ย่อไปเอเดอตรงว่านเดอตาต่อจอเกียวมอโตตาละ
ฮอดแล้ว
ไอ้ชิมัวน่ะย้อนเดอตรงว่า
มันบ่ได้เข้าคิวอ่ะ
ไอ้หยอกหัวใช้หยอกเราต้นตัวน้องน่ะ นั่นนะ
บ่ได้เข้าคิวอ่ะอ้าย อ๋อจอดนี้เลยเหรอ
เอ๊ะ โอ้ตายละ
ฮอดแล้วค่ะทุกคน โอเค หาย
อีกคนหรอ
ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดล่องสารแล้วเนาะ น้องรีบมาครับ
สบายดีทุกคน
ก่อนสิฮอดล่องสารเบิ่งออกมาตั้งแต่9 โมงตอนนี้2 โมงแล้ว
รอนานฮอด
โอ้ยยุ่งยากแท้ว่าดีล่ะแท้ว่ารถ สอง มีอันนั้นบ่ เอา <laughs> ทางนั้นวะ สิไปใส่ตอนนี้ใส่สมบูรณ์เหรอเออ
ที่เราว่า สามารถ
อืม ขอบใจอ้าย
ใจได้น้องเลย
เอาเมื่อได้อยู่อ่ะ น่าจะได้
ร้อนมาล่ะ
เออน่าจะรอดอันนี้เอาใส่อันกลางเครื่องนั่น อันนี้เนาะมีฮอตให้มีฮอตโคกเนาะทุกคน <laughs> ปานบ้านนอกเขาในเมืองอันนี้ เอออันนี้เอาเนี่ยใส่นี่ไหม ล่องซานก็เงียบเนาะทุกคนแบบบอนทานใครเครื่องนี้ก็แบบ เงียบ มึงครับวะ
เออกูขับก็ได้
เออ
นักอยู่อ่ะ
หนักอยู่มึงขึ้นกันไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะเพราะว่ามันมีเครื่องมายุ่มายะได้อันนี้ก็เป็นแบบไห่เนาะอันนี้เนาะ ตอนนี้ฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคน
เบิ่งในรูปคือบ่เบิ่งนี่
เอาถ่ายหูมันคือเยอะก็ ใหญ่สุดแล้วก็นี่นะ
ถ่ายเอาใกล้ๆ
จะเอาออกได้อันไว้จีมเขาถ่ายรูปอ่ะนี่นะ
บ่ได้ถ่าย ใหญ่สุดแล้วได้ไล่เติบอยู่นี่ให้เงินให้คำ
อุ้ย
คะแนน
คะแนนเถอะได้3-4ให้อันนี้แล้วก็แห้งแล้ว
อุ้ยถึกเลขผู้แรงกับมาเซินนี่นั่น
อืม
เดี๋ยวดึกเลขมื้อแรงสิเอามาเสื้อเฮอะ
บอกได้ไหม บอกได้
ให้เงิน
โอ้ยเมาและเด้เมา2,000ละเด้
ตัวดี ได้ก็สิสั่งซื้ออยู่เวียงซะละบ่
เอ้าอันผู้เดียวแล้วก็เต็มแล้วบ่
สิไปเต็มจากสาขาอยู่เวียงว่า
เอามาซื้อมือหนึ่งนี่เนี่ย
ได้ฮอตเทล 4-5,000 อยู่เวียงอ้อ
แม่นวะ
อืม
แนมแล้วไหม
เออ
มาจัดมา
<laughs> เดี๋ยวซื้อก่อนนะ
บอกมาแล้ว
เอา
อันฝันเมื่อคืนเนี่ยในฝันเห็น
แม่ ก็บอกอีโลดให้เด็บอกอีลี่อีปอมให้เด็
เบิ่งก่อน
ซื้อเลขงูกัน
ปันดีวะ
ว่างวันนี้
เอา
ที่
ยัง
ลางเจ้ากะลางเนี่ยเนาะเขาเอ็ดค่าย
อันฟันนั่นน่ะฟันบ่จนบ่ฮู้แนวสิซื้อ
บอกเมื่อคืนนี้ฝันเห็นงูแล้วมาเมื่อคืน
เออเขาก็ฟันที่โง่คือกันก็
แล้วบดีหันตื่นเช้ามาเราเห็นตัวงูอยู่เหือนนั่นแหละ งูลายแล้วก็เอา
เลขวะ
เออ
บุญงานทำมาห้องนี้เนาะ พระอาจารย์นั้นเพิ่นแล้วส่งเลขมาให้ก็แม่นเลขตัวงูอีก แล้วเขาก็ไปซื้อกันดิ
มีเลขหกตัวเลขเด้อบ่มีเลขหกตัว
เอาซื้อเลขสุ่มบอกเพิ่นจะบอกเลขสองตัว
เลขซุ่มก็เอา 27 37
เออ
อืม
27 72
ซื้อเลขส้มงูแล้วก็แล้วเอ้ย
เขาก็ซื้อเลยซื้อเลขสุ่มมันซื้อเท่าเด็กก็ได้บ่มีอัน เลขสุ่มมันบ่แม่นมีแต่ทอหัน
อืม
เออ
มีแต่โตเดอเต็มแล้วมันก็บ่ได้เท่านั้นแหละ
เออ
เออเธอแล้วนี่อันอยู่ไทยหันแม่เบิ่งโทรทัศน์หัน
พากันเว้าเรื่องเลขเลยนะวันนี้นะทุกคน
ตัวงูหันน่ะ ตกมาเสื้อหัวรถเขาหัน
อืม
เธอแล้วนี่นะอันน่ะ
เบียว เบียวเอ้ย
อังเปามาไว้
อังเปาบักบีโอมาตอนสล็อตแด
พอมันสิเมื่อเตรียมเครื่องพอมันเมื่อ
มันสิ เออสิเมื่อแล้วว่าหั่น
อืม
บ่ได้แจ้วประแดกให้มันสำเนาะอีนมันสั่งละ10,000ตลาดเขาสั่งเอา20,000เฮ็ดเลยมาเลย
เย็นเด้อ
ไปสั่งกับไปแลกไปแล้ว
เฮ็ดไล่ๆแล้วใส่ตู้เย็นไว้แม่
ก็เฮ็ดหลายเด้อบ่
บอกผู้อื่นเห็ดโตหันแล้วบ่เห็ดโตเอ็ดการค้า
อืม
เออก็เฮ็ดนำกันน่ะ
อยู่ลองซานกะฝนตกเนาะทุกคนอยู่เวียงก็ตกช่วงนี้พายุเข้าได้ช่วงนี้นะทุกคน
บ่อีรถ อันอีรถมาอันนี้สิเฮ็ดให้มันเอาไปเวียง
สิบอกเบิ่งเลข
เบิ่งแน่ แม่นฟันน่ะดึกเฮาอันฟัน เมื่อวานนี้บ่แม่นเมื่อคืนนี้ฝันบ่จื้อเมื่อวานนี้ฝันว่า เหือนน้ำท่วมแล้วอันอีพ่อฟ้า
เออน้ำท่วมคือกันเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าน้ำท่วม
ซ่องเทือแล้วฝันว่าอันเหือนสิท่วมเหือนละอัน เฮากับอีหลีฟ้าวแล่นไปอันไล่ตัวงัวขึ้นมาตัวงัวตัวควายขึ้นมา
เจ๊กวง
ฟ้า หลายเทหลายว่า
จะ เอาลายงวด
มึงเข้าจี้
3-40 นี่เด้ เบิ่ง
ตัวนี้ตัวเด็ดนะ
เอาแท้ว่า เออกูก็ว่าสิซื้อซุแล้วกูก็ซื้อก็ ฝันละอัน
ซื้อเบอร์โทรบักเล่นเนาะ
มึงกินข้าวจี้ลูก
จี้ กินจ
ละอันี้ฝันว่าอันไปไล่ตัวงัวตัวควายขึ้นมาละอันอีพ่อละว่าโอ้ยบ่ฟ้าวมันขึ้นให้มันกินหญ้าก่อนละมื้อนึงละอัน มื้อนึงละ เฮาหันไปกับอีลี่ไปงมเอาห้อยฟันนางเห็นควายทั้งเห็นห้อยทั้งเห็นงู
เมื่อคืนนี้ก็ฟัน
<laughs> จุดบ่ฮู้เดี๋ยวสิเอา
ไล่ตัวงูได้ไล่ตีงูบัด
กินพันเมียง อันนี้เราซื้อมาแต่เวียง บ่แซ่บเลย
สีหน้าคนกินกำลังจมใจ
ปกติบ่เหลือนะ
อืม
มันบ่อยากฟันได้
สิได้เบิ่งฮ้านดีๆแล้วมื้อหน้านะ
ขนมแครอท
โอ้ยโอ้ย
30,000บ่ได้นี่ ถ้าไปซื้ออยู่ฮ้านละ22,000
เขาเอาเขาได้อัน10,000เนาะ
บ่ตะกี้บ่มีค่าส่งค่าอันเด้อก็เดี๋ยวนี้เขาจะบวกแล้วเด้อันอยู่ฟู้ดแพนด้าก็ได้
อืมจะ
<laughs> จืนอันคมใจกินนะเด้ว่า
มานั่นมันแซ่บอยู่แต่มันคิ้ว ติดที่คิ้ว
อันนั้นก็เค็ม
อืม อืมกินไหม
อย่ามาท่าจนเจ็บแขวอีกเด้อ
แซ่บ
แซ่บบ่เปาแซ่บบ่
แซ่บ
ปาน
กำลังห่อ
เฮ้ย
ไอ้น้อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แซ่บปะ แซ่บ แซ่บเบิ่งคิวเอาได้แซ่บบ่แซ่บกันเลยแซ่บ
อะปะ
ป้ามีการพันผักอีกโอ้ยตายแล้ว
อืม
เสื้อเอียงแล้วปานไอ้น้อยเนาะเฮ็ด
แอร์เทา
เสื้อเอียงอีกแล้วเดี๋ยวนี้
ตุยย้อยแหละ
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นกินเนาะข้าวปุ้นเนาะบ่ได้กินโดนแล้วว่าแล้วก็
ยากเลย
เรียนหมดละขอบคุณเมื่อกี้คือปล่อยบรถทำแกน อันนี้ก็ห้อยว่ะ
อันนั้นแม่นตัวอันนั้นอันนี้ซื้ออันนั้นมันมานำท่งมัน
บ่นี่
เออเบิกเอามาให้แม่
โอ้บ่เฮ็ดไหม
เก็บกินด้วยขอบคุณ
เออไปกินลามาให้แม่กินเด้อ
จนบ่อยากแนมเนืองเลย
อืม
บ่เฮ็ดมีกะทิกินดีก่อนล่ะ
โอ้มีกะทิกูบ่มักก็ว่าบ่มี
ข้าวปุ้นกะทิ
น้ำมันไหน
ข้าวปุ้นกะทิ
เอ็ดน้ำมีกะทิแบบภาษาเอ็มบ่มากว่ะ
ຊອກຫຍັງເປົ່າ ຮະ ນີ້ເກີບນະເດ້ ເອົາໄປຖິ້ມໄປ.
ข้าวปุ้นเฮานี่นะกินนะ
เอ็ดละ
ตอนนี้น้องรถก็มาฮอดอันล่องซานประมาณนั้น2 โมงเนาะ น้องรถมาฮอดล่องซานประมาณ2 โมงนี่แหละทุกคน ตอนนี้ก็เก็บเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงแล้วทุกคน แต่ว่ายังก็ยังบ่ค่ำปานใดเนาะก็ยังแบบสลัวสลัวค่ารถโดยสารมา แต่เวียงจันทน์มาล่องซานทุกคนแพงแหง <laughs> ช่วงโควิดนี้บ่มีอันรถโดยสารแล่นและแพงแหงเนาะ ค่าโดยสารนั่นคู่หนึ่งถ้าไปขึ้นอยู่คิวแล้วแม่น150,000เนาะก็ประมาณ500 บาท แล้วถ้าให้มาฮับอยู่เฮือนแล้วแม่น200,000ค่ารถของน้องรถเสียมานี่แม่น200,000กับ30,000ก็ประมาณ800-900 บาทเนาะเกือบฮอด1,000 บาทบ่เคยเสียค่ารถแพงปานนี้จักเทื่อเนาะแต่ละเทื่อหั้นเสียแต่50,000 50,000 กีบ แต่ว่าช่วงโควิดนี้เขาเจ้าบ่แล่นแล้วมันมีคนน้อยเนาะขี่มาก็สี่ห้าคนเขาเจ้าเลยว่าเก็บแพงเนาะผู้หนึ่ง200,000 200,000ก็เลยว่าอันได้เสียแพงได้หน่อยนึง ตอนนี้ก็มาฮอดล่องซานแล้วก็จะอยู่ประมาณทิศหนึ่งนะคะ ก่อนซีขี่รถมาแต่เทื่อมาฮอดล่องซานนี้เอาอันนี้นะ ยากบ่ยากนี่เนาะทุกคน สื่อสารการนั่นขี่รถนี้ก็เพิ่นสิไปฮับอายุเหือนี้ยากแท้ยากว่าสิมาแต่วันจันทร์พุ่นละแต่ว่าสื่อสารกันผิดแด่หน่อยนึงจนมาฮอดมื้อนี้เนาะทุกคน4-5มื้อจึงได้มาล่องซานเทื่อนึงเนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดแด่ก็เลยว่ามีคนขึ้นน้อย เพราะว่าเราต้องได้ไปฮับคนแต่ละคนแต่ละคนอยู่เฮือนสินะ เราต้องได้โทรนัดเพิ่นก่อนว่ามื้อนี้มีคนกลับบ่ถ้าสามคนขึ้นไปแล้วเราจึงกลับถ้าอันสองคนแล้วเราก็บ่กลับเพราะว่ามันน้อยโพดมันบ่กุ้มค่าน้ำมันเราช่วงโควิดนี้ค่ารถก็อาจจะแพงได้หน่อยนึงเนาะแล้วก็กลับบ่เป็นโมงอีกได้
แม่มือนี่มันเป็นหยัง
เอ๊ะมันดื้อมันบาดละนี่กลับบ่เป็นโมงอีกเนาะเพราะว่าถ้ามีคนแล้วเราก็กลับยามใดก็กลับสินะบ่จำเป็นว่า9 โมงจึงกลับ10 โมงจึงกลับสินะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวช่วงนี้ก็สิอาจจะเห็นน้องรถอยู่ที่ล่องซานเนาะเพราะว่ามาล่องซานแล้ว คลิปนี้น้องรถก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจะไปเฮ็ดเวียกเฮือนเตรียมแต่งอยู่แต่งกินแล้วเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาล่องซานเด้อเนาะทุกคน
ตัวนี้มันมีลิมิตยำได้อยู่ไหน
ค่ำละ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถให้คลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย